SHERBET FUNNY
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
SHERBET FUNNY วันนี้นะคะแม่อูก็ไปเซเว่นมานะคะ ตามล่าหาหมีแคร์แบร์นะคะ
มีแค่แบร์แล้วเหรอ
ใช่
ไม่ได้ถ่ายแคร์แบร์นานมากเลยนะมันมีของเล่นใหม่มาปะในเซเว่นอะ
ใช่ มีของใหม่มา
หลายอย่างเลยเหรอ
หลายอย่างเลยพ่อเอม แต่วันนี้แม่อูนะคะ
อ๋อ
ได้
ได้อะไรมา
ตัวปั๊มนะคะหมีแคร์แบร์ที่เป็นลูกอมนะ
อ๋อมีลูกอมด้วยโอ้
ใช่ นี่มี3สีเลยนะ
เอ้าเด็กๆไม่ตื่นเต้นกันเลยเหรอทำไม
ว้าวว้าวว้าว
เขาน่าจะเห็นแล้วพ่อเอ็มเขาก็เลยไม่ตื่นเต้นเนาะ
อ๋อไปซื้อด้วยกันมาเพราะเอ็มเพิ่งเห็นนะเอามัน
ไปซื้อด้วยกันมานี่นะไปเลือกมาในเซเว่นเลยนะพอดีพอดีมันมี3สีพอดีเลยแม่อุก็เลยเอามา
ขอดูหน่อยได้ไหม
จัดมาให้เด็กๆเลยนะ
โอ้เป็นของบิ๊กวันอีกแล้วนะอุ้ยด้านล่างมีลูกอมลูกอมนี้เป็นรสเดียวกันหมดเลยนะครับ
รสเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเด็กๆเขาคงจะแย่งกันเพราะตรงนี้แล้วกันนะ
ใช่
เด็กๆอยากได้สีอะไรกัน
เดี๋ยวให้น้องเฌอเบ็ทเลือกก่อนเพราะ เป็นช่องน้องเฌอเบ็ทนะ
น้องเบ็ดเอาสีไหน สีฟ้าตัวหมีชมพูอันนี้หมีฟ้า
โอ้เขาพ่อเอมรู้ไหมว่าทำไมเฌอเบ็ทเอาสีฟ้าเพราะว่าออมเล็ตอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากได้สีชมพูเขาก็เลยเสียสละให้ออมเล็ต
ทำไมอ่ะ
หนูจะฉี่
แม่โอ้นั่นเราแกะสามอันเลยได้ไหม
ได้แกะไปเลยพ่อเอม
เราจะได้มาลองปั๊มดู
ได้
เด็กๆแกะเป็นปะเนี่ย
ไปแกะเร็วลูก
หนูเก็บเอง
แกะมาให้ดูหน่อยค่ะ
เอา
ลูกอมน่าจะอร่อยหวานๆแน่เลยเนาะพ่อเอ็มใช่ป่ะ
ลูกอมรสเหมือนกันหมดเลย
กินไหมออมเล็ตกินลูกอมไหมหรือว่าอยากเล่นตาปั๊มมากกว่า ฮะจริงเหรอเฌอเบ็ท แกะได้ไหมลูก
นี่ไง มันเป็นตาปั๊ม
มีรอยปะอยู่มีรอยปะอยู่แม่โอ้ดูนี่
เหรอ
ไม่แก
เห็นไหม
ค่อยๆแกะลูกค่อยๆแกะพ่อเอ็มแกะได้นะนี่
นี่โอ้โหแกะที่มันลอกอันนี้หมดเลยอ่ะ
อุ้ยสีมันหายไปหมดเลยอ่ะ
ใช่มันลอกตรงนี้ทิ้งมันเพราะว่ามันต้องบังคับให้เราแกะตรงเนี้ย
อุ้ย อ๋อเสียดายดูดิข้างในมีอะไร
อันไหนตาปั๊มอยู่ตรงไหนเออตาปั๊มอยู่ข้างบนนี่
อุ้ยสีชมพู
แม่โอดูนะ
หวานเหนียวมากเลยพ่อเอ็ม
แม่โอดูนะ นึกว่าจะเป็นสีเหลืองนะอันนี้ได้เป็นสีชมพูด้วย
ไหนดูดิ ใช่เป็นสีชมพูแสดงว่าทุกอันต้องเป็นสีชมพู
ว้า
ไหมติดไหม
ติด
เป็นหมีแค่แม่เหมือนกัน
ถ้าใส่กระดาษก็จะน่ารักเลยนะในขอเต็มทีนึง
ปิดไหมล่ะ
<coughs> เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ขอเต็มทีนึงขอเต็มทีนึง
ของพี่ออมเล็ตปั๊มให้พี่ออมเล็ตก่อน
ว้าว
โอ้ยสวยอ่ะ <coughs> เฌอเบ็ทแกะเร็วเอาเบ็ดแกะได้ไหม
ทำไมอ่ะ ทำไมแกไม่ได้เลย
นี่มีลูกอมด้วย
ทำไมถึงแกะไม่ได้ล่ะ
โอเคโอ้
หอมไหมหอมไหมหอมไหม
มัน
หอมไหม
มีรอยให้แกะอ่ะออมเล็ตหอมไหมพ่อเอ็ม
มาเดี๋ยวพ่อเอ็มแกะให้เด็กๆก่อน
อุ้ยเห็นแล้วอยากกินเลยอ่ะ
เลยไปกินลูกอมก่อนกินลูกอม
นี่มันมีรอยแกะเนี่ย
มาเดี๋ยวเอ็มแกะให้
โอ้โห
นี่นะครับเพื่อนๆเราก็ต้องหารอยปะให้เจอเห็นไหม
เฌอเบ็ทกัดแล้วนะเฌอเบ็ทมันสกปรกลูกออกมา
เสียง
<coughs> ได้ไหมรอก่อนลูกรอเฌอเบ็ทออมเล็ตถือไว้ลูกถือไว้เห็นป่ะ
อีนายแล้ว
อุ้ยทำไมน้องเฌอเบ็ทเก่ง
น้องจะเป็นได้แล้วพ่อเอ็มยังไม่ได้เลย
ได้ไหมลูก เปิดพัดลมหรือเปล่าออมเล็ตร้อนไหมเปิดพัดลมกันที่ลูกไม่ต้องปิดหรอกพ่อเอ็มได้ไหมเนี่ย
พ่อเอ็มกำลังพยายามอยู่ครับ
แม่อุ้นเหนื่อยแล้วนะรอพ่อเอ็มเนี่ยดูออมเล็ตเหนื่อยแล้วหัวฟูฟอดเลยดูดิ เฌอเบ็ทเขาใช้มือแกะมันได้ปากแกะแกะ
โอ้มันแกะยากอ่ะเนี่ย
จริงเหรอแม่อุ๊แกะให้ไหมอ่ะ
ใช่
มาเร็วเชอ
โอ้ยเจ็บ
หน้าแสบหน้า
ได้แล้ว แตงน้องเฌอเบ็ทแล้ว
พ่อเอ็มเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าข้างในมันเป็นสีชมพูไหมอ่ะ
นี่แกะแบบนี้ดีกว่าจะได้ลายสวย
ฮะ
นี่ไงแล้ว
ๆ
อุ้ยหล่นเลย
มาเดี๋ยวมาดูนะ
โอ้ยหล่นแล้วลูกเจอไหม
เฮ้ย
นี่ดูนะ
เจอไหม สีอะไรอ่ะพ่อเอ็มเป็นสีอะไรสีชมพู
โอ้เหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันไหมลายเดียวกันไหมอ่ะ
โอ้ยลายเดียวกันเลยอะ
อุ้ยไม่ใช่ลายเดียวกัน
ลายเดียวกันไหม
ไม่
รู้ได้ไงอะ
ลายเดียวกันออมเล็
ลาย
ไม่ใช
ต
เดียวกันไหนดูดิ
ออมเล็ตเถียงอ่ะ
ดูนะดูนะ
ไหนดูดิโอ้แม่โอ้รู้ลายเดียวกันไหมดูตรงนี้
ไม่
ลายเดียวกัน
ไม่ดูตรงแก้มมัน
อ๋อคนละลายพ่อเอ็มคนละลาย
อ๋อเดี๋ยวของน้องเชเบตด้วยของน้องเชเบตลายสวยไม่เหมือนใครเลยของน้องเชเบต
เอาของน้องเชเบตอ่ะ
ไหนอ่ะ
ฟุ้งฟิ้งมาก
ไหนน้องเชเบตดูสิ
น้องเชเบตลองปั๊มเอาแขนมา
อุ้ยของน้องเชเบตสวย
ปั๊มให้พี่หน่อยปั๊มให้
น้องเชเบตเอาแขน
อ่ะ
พี่หน่อย
อันนี้
อุ้ยของออมเล็ตเชเบตสวยอ่ะอุ้ยดูดิน่ารักเห็นไหม
ของเชเบตมาเชเบตมา ดูของน้องเชเบตสวยมากเลย
ของเชเบตสวยอ่ะอุ้ยไหนแม่อุดูหน่อยอุ้ยตื่นเต้นกับเด็กๆเนาะ
ดูดิ นี่ตาปั๊มของ
เจ๊
พ่อเอ็ม
น้องเชเบตลายเยอะมากเพิ่มไปดันอันเนี้ยหลุดเข้าไปเนี่ย
ไม่พ่อเอ็มผิดด้านหรือเปล่า
ไหนลองดูดิ ค่อยเอาฝามันเข้าไปดันเข้าไปแล้วมันเลยปิดไม่ได้ไม่ได้
นี่ไง
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เพิ่มดันนั้นเข้าไปผิด
ออมเล็ตให้ป๊าป๊าทำดิ
อย่าไปดันงั้นไม่ใช่
ป๊าป๊าก็ดันนี่ นี่นะพ่อเอ็มหาเรื่องแล้วนะ
ขอเขาหน่อย
ดันไม่ออกเลย
พังเลยอ่ะสีฟ้าของน้องเชเบตอ่ะ
ต้องใช้อันนี้ด้วยไหม
เชเบตพ่อเอ็มทำของหนูพังอ่ะทำไงดีอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันปิดไม่ได้เลย
อ๋อมันปิดไม่ได้ลูก
ปิดไม่ได้
นี่ปิดอย่างนี้ปิดอย่างนี้นี่ปิดอย่างนี้
ต้องตอกกลับไปอ่ะ
นี่นี่นี่
เออป๊าตอกดิเนี่ยเอาเนี้ยได้ไหมกล้องอ่ะ
นี่นี่นี่
ไม่ได้
ไม่ได้ลูกมันโดนขนมสีโดนขนมไม่ได้
ใช่ นี่ต้องลองตอกเข้าไป
นี่นะพ่อเอ็มทำพังไปแล้วนะ
โอ้ย
ได้ไหม
โอ้ยยิ่งเสียเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
เชเบตเซ็งแล้วนะ
พ่อไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวมันไปซื้อให้ใหม่
เชเบตเซ็งละ
ก็มันตอกเขามันอยู่ๆมันปิ้นออกมาอ่ะเพิ่มก็ไม่รู้
อย่าออมเล็ตอย่ายุ่งของน้อง
ออมเล็ตอ่ะ
โอ้เสียเลยอันเนี้ย
อย่าเลย
ปิดไม่ได้ลูก
ไปดีกว่า
แล้วทำไมของออมเล็ตล่ะ
ก่อนที่เชเบตจะร้องไห้นะไปพ่อเอ็มปิดคลิปดีกว่าเชเบตปิดคลิปก่อนได้ไหม
กินลูกอมมานะกินลูกอมมันปิดมันเสียแล้วเนี่ย
ไม่
ปิดคลิปให้หน่อยลูก
ไหนจริงๆมันต้องเป็นยังไงเอามาดูสิ
อ่ะลองดูดิ
แม่ว่าสีเหลืองมาดูเนี่ย
นี่ไง
ไอเนี่ยมันหลุดขึ้นไป เนี่ยไอตัวเนี้ยมันหลุดออกมามัน
เออ ไหนแม่อูขอดูหน่อยดิ
เนี่ย
เนี่ย
ไหนพ่อเอ็มถือให้หน่อย
มันหลุดออกมาจากตรงเนี้ย
ใช่มันหลุดไอฝาปิดมันอ่ะถือนี่ก่อนเอาดันก่อน
เดี๋ยวแม่อูทำให้มา อ๋อนี่คือฝา
ใช่มันเป็นฝาแต่ฝามันเข้าไปติดตรงนี้ต้องกัดออกมันดันออกไม่ได้มันต้องกัดยิ่งทุบมันยิ่งแน่นต้องกัดออก เฮ้ย แม่อูทำได้แล้วแม่อูซ่อมให้น้องเชเบตได้แล้วน้องเชเบตปิดเร็ว
ปิดอันนี้พ่อเอ็มอันนี้
เพิ่มเลยไม่รู้เรื่องเลยไอ้เย่ของน้องเชเบตซ่อมได้แล้ว
นี่ อ่ะ มาปิดคลิปดีกว่าลูก
มาปิดคลิปว้าว
อุ้ยออมเล็ต
นั่นไงหกเลย
อุ้ย
ของใครอ่ะ ของใคร ของใครหก
ของใคร
ไม่มีอย่างนี้อยู่
ของเชเบตอะเด
อันนี้ของใครหก
ของเชเบต
เอาของออมเล็ตอยู่ไหนของออมเล็ตมานี่ของออมเล็ตสีเหลืองเหรอ
เออของออมเล็ตสีฟ้าสีชมพู
ของออมเล็ตสีไหน น้องเชเบตเอานี้ไป
เอาไม่เป็นไรลูกมันมีฝามันลูก
ออมเล็ตเอาน้อยไป
เอามาตรง
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใจเย็นๆ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใจเย็น็
ออมเล ตใจเย็นๆเดี๋ยวลูก
ก็หนูทำของน้องหกอ่ะเอาไป
ไม่พอใจนะลักษณะไม่พอใจ
อ่ะน้องเชเบตเอาสีฟ้ามาใส่นี่
พ่อเอ็มดูออมเล็ตทำ
ก็ดูดิดูดิเนี่ยแม่อูดูดิทำของน้องหกอ่ะ
อย่าใช้เท้าลูกอย่าใช้เท้าถ้าขนมหกห้ามใช้เท้า
ออมเล็ตอย่าทำอย่างนี้ลูก
แม่อุบอกกี่ครั้งแล้ว ถ้าขนมหกห้ามใช้เท้านะ
เอาเก็บไว้เชเบต
เข้าใจไหมอ่ะเอามาดูนี่ลูกยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วดีใจ
เอามาเอานั่นมา
เอ้ยป๊าดูดีใจดิ
เอาตัวที่หกมาตัวที่หก
ป๊าดูลูกดีใจ
เอาตัวที่หกมา
น้องพ่อเอ็มเอาลูกอมเราไปจิ้มขี้ ใช่ เราแกล้งพ่อเอ็มดีกว่าหยิบลูกอมขี้ให้พ่อเอ็มกิน นี่
แกล้งพ่อเอ็มใช่ไหม
เอายังไม่เสร็จอีกเหรอแม่โอ้
เอ็ม เอาเม็ดให้อันนึง
โอ้ยน่ารักอะลูกเอาลูกอมมาให้
กินด้วยพ่อเอ็ม
ไปขึ้นรถเลย อร่อยจังลูกอมลูกรักพ่อใช่ไหม
ออมเล็ต
รักพ่อใช่ไหม
ออมเล็ตเอามาจากไหนลูกบอกพ่อเอ็มดิ
เอามาจากขี้
ตอนนั้นหน้า ตอนนั้นหน้าหล่นจากปากเลยตอนนั้นหน้าเลย บ๊ายบาย
คาร์ดจบแล้วนะครับเป็นแค่การแสดงนะครับแต่มีคนนึงเชื่อว่ามันกินขี้จริงๆ
เชื่อป่ะเฌอเบ็ท
ไม่เชื่อพี่แม่บีบคนหนูไป
เอาเหรอแต่เมื่อกี้เขาทำหน้าแบบเขากลัวมากเลยนะในมาดมขี้นี่ใช่กลิ่นขี้ป่ะ
ดมปากพ่อเอ็มก่อนเลย
ใช่กลิ่นขี้หมาป่ะ
ดมนิด
ให้เฌอเบ็ทดมก่อนเลย
ให้ดมเฌอเบ็ทดมก่อน เห็นไหม
ไม่ใช่กลิ่นขี้ใช่ไหม
เอาเน็ตดมดิ
มีกลิ่น
เหม็นแต่ไม่ใช่กลิ่นขี้กลิ่นเหม็นเหมือนปากหมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับทีนี้ของ
เฮ้ย
พวกเราผมไปก่อนนะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย